พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดที่อยู่ในนี้นะคะ อยากจะสื่อสารกับคุณว่ายังไงอ่ะใครที่มาเจอคลิปนี้นะคะ อยู่ฟังให้จบนะ ถ้าคิดว่าเป็นพลังงานของตัวเอง แต่ถ้าคิดว่าไม่ใช่นะคะ เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ สามใบนะ อะไรที่ท่านอยากจะสื่อกับคุณนะคะ ใครที่ยังไม่เคยติดตามนะคะ ติดตามให้กำลังใจเป็นค่าครูให้กันก่อนนะคะ พลังงานของคุณนะ ช่วงนี้อยู่ในช่วงที่เครียดกังวลอาจจะสิ้นเดือนแล้วเนาะนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะหนี้สินหรือในเรื่องของความสัมพันธ์นะ คุณรู้สึกว่าช่วงนี้คิดมากกังวลนอนไม่หลับนะคะ ใครเป็นแบบนี้บ้างนะคะ อะไรอีกนะ อุ้ยเห็นไหม คือดีอ่ะขนลุกนะเนี่ยนะคะ ในความกังวลของคุณนะ มีบอกเลยว่า คุณจะได้รับความช่วยเหลือนะ ไม่ว่าคุณจะมีความกังวลในเรื่องของการเงินนะคะ การเงิน การงาน ความสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่นะ สองถ้วยกับสิบถ้วยขึ้นมาเนี่ยคือความหมายดีมากนะ อันนี้ happy ending นะคะ happy ending นะ แล้วก็ไพ่สองถ้วยคือไพ่ที่ได้รับความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว เพื่อนร่วมงานนะคะ คนรอบข้างนะคะ ลูกค้าอะไรก็แล้วแต่นะคะ จะได้รับความช่วยเหลือแม้กระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ครูบาอาจารย์ท่านอยู่กับคุณนะ แล้วทุกอย่างที่คุณกังวลอยู่ไม่ต้องกังวลเลยนะนะคะไพ่ขึ้นมาสามใบนี้คือแบบ ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรตอนนี้นะคะ มีบอกเลยว่าหลังจากนี้ไปนะ มันจะดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเห็นไหมความสุขสำเร็จสมหวังนะคะ การเฉลิมฉลองการมีความสุขครอบครัวอบอุ่นนะ ขอดูอีกสิว่าพลังงานท่านอยากจะสื่ออะไรนะคะในเรื่องของการทำงาน ก็ยังต้องบอกว่าคุณเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วอะพยายามที่จะสู้ด้วยตัวเองนะคะอ่ะนี่เห็นไหมพลังงานของการที่ว่านะคะไพ่อ่าใบนี้ขึ้นมา ไม่ว่าเรื่องอะไรที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้เห็นไหม นะคะ คือท้อแท้เหนื่อยหมดพลังใจนะโดนแบบ เจ็บสาหัสนะไม่ว่าจะเรื่องของการเงินก็ตามหนี้สินก็ตามเรื่องอ่าความสัมพันธ์ก็ตามนะคะ ทุกอย่างมันผ่านไปได้ ทุกอย่างมันผ่านไปได้แน่ๆนะเพราะไพ่สองใบนี้ขึ้นมานะคะไพ่สองใบนี้ขึ้นมาอวยพรให้คนที่ ตอนนี้ไม่ว่าชีวิตคุณจะเป็นยังไงนะคะ หลังจากนี้ไปมันจะดีขึ้นแน่นอนนะเชื่อในสิ่งที่คุณทำอยู่ แล้วก็เชื่อว่าชีวิตของคุณมันจะดีขึ้นนะนะคะ เป็นกำลังใจให้ขออีกหนึ่งใบสรุปแล้วกันนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านนะคะ อยากอวยพรอะไรกับคุณไหมนะเห็นไหม ท่านอยู่กับคุณรับรู้รับทราบนะคะ ไม่เป็นไรนะ นี่ ดีมากนะคะอวยพรเลยใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ สู้ต่อไปพยายามต่อไปนะคะ สิ่งที่คุณสู้คุณพยายาม คุณสำเร็จแน่นอน ความความสุขรอคุณอยู่อะนะคะ ใครที่เจอคลิปนี้รับคำทำนายแล้วหลังจากนี้ขอชีวิตดวงคุณเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีนะคะ